ค่ะสวัสดีค่ะนะคะช่องเอเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชม อ่า มื้อนี้แอดมินนะคะมีสูตร ไหลเวียนนะคะสูตรเด็ดมาฝากนะคะก่อนจะไปฟังสคริปต์ก่อนนะคะท่านผู้ชม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นเพื่อซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะฟังสคริปต์ท่านผู้ชมค่ะผู้ใดมีโชคดีมีโชคลาภไปบ่น้อนะคะ อ่าในงวดวันที่เก้าวังหันนะคะกะ รุ้นไปต่ำๆกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็สูตรคำนวณหวยแอดมินี ก็ก็ถือว่าเข่านะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะสูตรเก่านะคะ เลขวิ่นเข่านะคะแอดมินเรามาจับสามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อ่ามาจับเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสองสามนะคะ อันนี้ก็มาจับเจ็ดสองหนึ่ง อันนี้ที่ว่าว่าเข่าก็ถือว่าเข่านะคะเข่าตัวนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าแอดมินวิ่งอันนี้ก็บ่เข่าเจาะ นี่นะคะเลขวิ่นเข่าถ้าเกิดจับ เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่เนาะแอดมินมาจับเจ็ดศูนย์สามนะคะ อ่าก็พลาดไปหนึ่งตัวนะคะก็ถือว่าเข่าตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเข่าสิบสามนะคะเข่าเลขวินนะคะท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ผลที่ออกนะคะตามต่อนะคะ ตามต่องวดนะคะ ผลออก ต้องซื้อมาขี่ไหลเลย อ่า หกเก้า หกเก้าสองเจ็ดนะคะ หนึ่งสาม ข้างล่างไปสองเจ็ดสิบสามแล้วก็หกเก้านะคะแล้วตั้งแต่ ความชอบนะคะ ตัวเลข สูตรคำนวณหวยนะคะท่านผู้ชมก็มีเขามีหลุดเด้อนะคะ อ่าขอฝากตัวเลขย้ำตัวเลขในงวดนี้นะคะเพราะว่า สูตรก็เริ่มจะมาก็เข่านะคะเข่าถือว่าเข่าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม บ่เข่าข้างหน้าบ่เข่าข้างหน้าตัวนี้ก็มาเข่าข้างหลังบ่เข่าข้างหลังก็มาเข่าตัวนี้นะคะ อ่าต้องไปเบิ่งเลขวินกันนะคะเลขวินเขามันจะมาเข่านะคะหนึ่ง เลขวินงวดนี้นะคะจับตามองนะคะ นี่นะคะ เลขวินนะคะเดี๋ยวไอ้มินตัด ตัดที่เหลือหน่อยลงแต่กะมาใส่ได้คือเก่านะคะท่านผู้ชม และเด่นสุดๆนะคะเลขวินมีอยู่ เหลืออยู่หก เหลือเจ็ด เหลือห้า เหลือสี่นะคะสี่ตัวนี้ก็เอามาจับใส่กันนะคะแบบนี้ สูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเขามีหลุดเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนจะลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ ชุดตรง อ่าอันนี้จะเป็นชุดเต็มก็นะคะ อ่าชุดเต็มมีอยู่สี่คู่ ว่าต้องหันชุดเต็มมาเขาเด้อนะคะท่านผู้ชม เอาไปเป็น ส่วนมากตรงชุดนี้จะไปออกชุดหกตัวข้างหน้าตรงนี้นะคะตะเกามันจะมาออกตรงนี้ มันจะไปเป็นเลขล่างนะคะ ที่เขาสี่เจ็ดตัวเก่าสามสี่ เด่นสุดๆก็คือนี่อ่าอันนี้หนึ่งหกนะคะ หนึ่งหกกับสี่เจ็ด อ่าชุดชุดเต็มนะคะถ้ากดชอบเด้อนะคะท่านผู้ชม เรียกเสี้ยนใบกับเขานะคะท่านผู้ชมค่ะเสี้ยนใบเขาหนึ่งสามนะคะ เรียกเสี้ยนใหม่นะคะกับเขาบ่เขานะคะเสี้ยนเสี้ยนใหม่ก็ถือว่า ก็ถือว่าเขานะคะเรียกคนเก่าหกนะคะ นี่ไปติดตามเมืองเซียนนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ท่านผู้ชมอย่ารับชมนะคะว่า ตัวเลข น่าจะมานะคะ ตัวใดนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ออกชุดตรงไปนะคะผู้ใดท่านผู้ชมจับตัวเลขนี่เด้อนะคะสังเกตแอดมินจับบนนี้พยายามจับ ผู้ใดจับได้ก็คือเข่าเลยนะคะ บางเทื่อ แอดมินก็จับบ่เข่าบางเทื่อก็จับเข่านะคะ ชุดตรงนี้มันจะจับหกอย่างนะมาที่นี่หก หกเจ็ดนะคะ หกเจ็ดนะคะ หกเจ็ด ห้าสี่ หกเจ็ดห้าสี่ แล้วก็ หก หกห้า หก หกห้าหกสี่นะคะ เขียนตัวใหญ่ๆกันนะ นะคะหกห้าหกสี่ อันนี้ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าหก เอาห้าหกหรือกับกลับตัวนี้เอาก็เลยนะคะเดี๋ยวจะมาจับเป็น ห้าสี่ ห้าหก สี่เจ็ดบ่เนี่ย เจ็ดสี่นะคะ เนี่ยมินจับมานี่ เจ็ด สี่ ไม่ใช่ละ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ตะเลขอ่ะเพื่อมาชนกันกับตัวนี้นะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ อ่า หกเจ็ดห้าสี่มั่นใจเหมือนเดิมนะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสี่ตัวนี้ตรงมาแทนแน่นอนเก่านะคะท่านผู้ชม จับตาเบิ่งนะคะจับ หนึ่งหก สอง ห้าสี่หนึ่งหนึ่งห้าสี่นะคะเลขสามตัวนะคะ เดี๋ยวไม่จะจับเลขสามตัว สามตัว หนึ่งหนึ่งห้าสี่นะคะสามตัวได้แล้วนะคะ หนึ่ง ห้า สี่นะคะ หนึ่งเจ็ดสี่ ประมาณนี้นะคะ เจ็ดสี่นะคะ หนึ่งเจ็ดสี่ วิ่งหา นะเลขวิ่งหากับสี่นะคะหรือหก อ่าจับ เมื่อกี้นี้เมื่อเขาเนี่ยวิ่ง วิ่งหา ค่ะ วิ่งห้ารูดห้าหรือว่าวิ่งสี่รูดสี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม สี่ตัว สี่ตัวจับกับว่าเข่านะคะท่านผู้ชมได้ก็จับ จับเป็นเลขวิ่นได้นะคะท่านผู้ชมเพื่อเข่านะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหก เจ็ดสี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เลขสี่สี่ตัวนะคะหนึ่งหก เอ้ามาแมน หนึ่งหก หกหนึ่งมาเป็นหนึ่งหกนะคะ เอาหนึ่งหกหาสี่ หนึ่งหกห้าสี่นะคะ หกหนึ่งเจ็ดสี่ อืมเอาจับไม่นะคะตัวนี้มันจับผิดนะคะท่านผู้ชม หก หกหนึ่งเจ็ดสี่หกเจ็ด ห้าสี่นะคะ จะเป็นแนวทางซะก่อนนะคะ ที่จริงจะว่าจะเอาหกหนึ่งหาสี่นะคะท่านผู้ชมมีอยู่สี่คู่นะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะมีผู้ใดชอบ หานะคะเป็นหาสี่นะคะนี่วงกลมไว้ก่อน หกเจ็ดนี่ก็อีกตัวนี้ก็ผู้ใดมักสายหกนะคะมีหกมีเจ็ดมีห้านะคะ ห้าหก หกเจ็ด สามคู่เด่นนะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งนะคะ วิ่งเด้อนะคะท่านผู้ชมอันนี้จะไม่ที่จับวิ่งห้า วิ่งห้ารูดห้านะคะ เจาะนะคะหาสี่สี่หานะคะ ห้าสี่นะคะผู้ใดเข้ามารับชมเด้อนะคะท่านผู้ชมฝากตัวเป็นตัวเลขแนวทางนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการคิดค้นสูตรเด้อนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็จะไปติดตามตัวเลขเลขธูปปู่กับเขานะคะท่านผู้ชมห้าสองเจ็ดนะคะ เข่า เนี่ยหลายเซียนนะคะกับเข่าทุกเซียนนะคะท่านผู้ชม อ่าชอบ เด่นสุดๆเด้อนะคะท่านผู้ชมหาสี่สี่หานะคะหนึ่งหกนะคะท่านชุดตรง มีอยู่หาคู่เด่นนะคะ หกหนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดนะคะ หาสี่เจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเลขวินตัวนี้นะคะ อ่าเลขวินตัวนี้แอดมินว่ามันขึ้นมาเจ็ดสี่สี่เจ็ดบ่นะคะเด่นสุดๆนี่เด้อท่านผู้ชมสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ ฝากเลขอีกตัวหนึ่งกันนะคะท่านผู้ชม บวกสี่เจ็ด ตัวเด่นนะคะนี่คือคือสองคูเด่นสุดๆนะคะถ้าเกิดผู้ใดทุนหน่อยอีหลีนะคะห้าสี่สี่ห้านะคะหนึ่งห้าสี่เด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะขอบคุณเด้อนะคะผู้ใดเข้ามารับชมเข้ามาติดตามให้แอดมินนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ